ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดู สูตรนี้มันมาครบ2ตัวบนที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะที่ต่อไปเนี่ยมันจะครบไหม ก็ลองดูนะเพื่อนนะเผื่อมันเข้านั้นเพื่อนนะจะเข้าสูตรไหนเราก็ลองดู แต่ว่าทำสูตรเดียวแล้วเข้าเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่แน่ สูตรเดียวเข้าก็มีบางทีสูตรเดียวเข้าทั้ง3ตัวก็มีเข้าทั้งบนทั้งล่างก็มีนั้นเพื่อนนะเลข4ตัวอย่างนี้ก็มี เลขแค่4ตัวนี่มาครบทั้งบนทั้งล่างก็มีนั้นเพื่อนนะสูตรของเรา เลข8ตัวว่ามาครบ3ตัวบนไม่มาก็มีนั้นเพื่อนนะ อย่าไปว่าสูตรตัวเองที่ว่านี่ผมเคยได้ยินหลายช่องเขาพูดกัน ถ้าสูตรนี้ไม่มีแสดงว่า เลขตัวนั้นดับตัวนี้ดับมันไม่ใช่แล้วเพื่อนนะ บางช่องก็บอกว่าอะไรดับมันนงดับมันโนเงี้ยไม่ใช่แล้วเพื่อน สูตรเราหลุดก็มี ถ้ามันคงกับพันนะมันรวยกันหมดแล้วเพื่อน ถ้ามันคงกับพันน่ะ ก่อนเขาดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนนั้นเพื่อนนะครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพื่อนคนไหนมีใจที่ว่าอยากช่วยค่าสมุดปากกาดินสออะไรก็ว่าเราเขียนกันทุกวัน สมุดเล่มใหญ่ๆก็บางทีก็ซื้อมาบางทีก็เอากระดาษ A4 มา สมัยประมูลงานอยู่ก็เอา ด้านหลังที่ว่านี่มาเขียนให้เพื่อนดูนี่ก็มีบางทีก็เอาสลิปไปโอนตังมาเขียนด้านหลังก็มีนั่นเพื่อนนะ คนไหนอยากช่วยค่าสมุดปากกาดินสอคิดว่าถ้านี่มาก็ลงมาว่าโอนตังเข้ามาหรือไม่โอนตังเข้ามาก็โทรมาถามว่าตัวเดียวตัวไหนเพื่อ เลขเข้ามาค่อยว่ากันนี้ก็ว่ากันไปนั้นเพื่อนนะ เลขเข้ามา มีทุนค่อยว่ากันนี้ก็ว่ากันไปคนไหนถ้าว่าพอดิ้นได้ก็โอนเข้ามา ดิ้นไม่ได้ก็ค่อยว่ากันมาอีกทีนึง ดูแนวทางของเราเพื่อน พูดมาก เรารวยก่อน เรารวยกันก่อน อันนี้คือแต้ม110นั่นเพื่อนนะแต้ม110กลับมาครบ2ตัวบนนั่นเพื่อนนะ งวดแรกคืองวดที่1นั่นเพื่อนนะงวดแรกคืองวดที่1ผมจำ คำที่ว่าโฆษกตามมันนอกสมัยก่อนเขาพูดบอกว่า งวดแรกคืองวดที่หนึ่งคนที่หนึ่งคือคนแรก มาครบ2ตัวบนนั้นเพื่อนนะมาครบ2ตัวบน มี5มี0มาครบ ได้5ได้0วงนี้ ยังไม่ได้วง ผมก็ดูแนวทางสูตรนี้อยู่เขียนแล้วก็ได้5ได้1แต้ม110ได้แต้ม4 9กับบวกกันได้แต้ม4ที่ว่าผมพยายามทำให้มันได้นั้นเพื่อนนะ มางวดถัดมา90 90มี9มี0มาครบ3ตัวบนงวดนี้ก็ ไม่มี9ถูก อันนี้เข้า90มือเข้ากล้องมันในวงไว้ อันนี้99แต้ม8นั้นเพื่อนนะแต้ม110ได้แต้ม8มางวดถัดมา มี7มี9ไม่มี0มี7มี9 0ไม่มาครบ2ตัวบน แต้ม9แต้ม9 0กับ9บวกกันในแต้ม9แต้ม110แต้ม9ไปแล้วมาดูวันนี้57 57ครบ2ตัวบน ดูแต้ม5 5 2บวกกันเป็น5กับ7บวกกันเป็น2ถูก มาดูงวดถัดมา เลข5นั้นเพื่อนนะ เขียนผิดไม่ได้ลบมันเลยตัวนี้ไปเลยเลข5กับเลข4 5 4 4ครบ3ตัวบน ครบ3ตัวบน แต้มเลข5กับเลข5กับเลข4เป็น9 9แต้ม ถูก แต้ม110มางวดถัดมาเลข7กับเลข9ครบ3ตัวบน ครบ2ตัวบน ถูกแต้ม เลข9กับเลข7เป็นแต้ม6ถูก มางวดถัดมา เลข3กับเลข6งวดนี้ออกนครออกไอหาดใหญ่งวดนี้ออกหาดใหญ่ ออกหาดใหญ่ เลข3กับเลข6เลข3เลข6แต้ม3ตะบนงวดนั้นตาย สนิทแต้ม9แต้มดับ แต้มดับ3ตัวบนงวดนั้นเดินมายาวๆมาดับงวดนี้เพื่อนนี่ผมพลาดไป แล้วก็แต้ม110แต้ม6แต้ม6เข้า ทั้งสองสูตรมาครบ2ตัวบนกับแต้ม110 9 9 5 2ตัวบน มาครบ3แต้ม2 3กับ3กับ3กับ9มันแต้ม2แต้ม2ถูกต้อง มาดูงวดถัดมา มาดูงวดถัดมา603 603มา3ตัว เลข3เลข6ไม่เกี่ยวอันนี้ครบ2ตัวบน แต้ม6แต้ม6ครบ ทั้ง2สูตรเข้า มาดูงวดถัดมา626เลข2นั่นเพื่อนเนี่ย6 2 6ครบ เลข2เลข6แต้ม8เลข6กับเลข2บวกกันแต้ม8ครบ2ตัวบนบวกกับแต้มเข้า มาดูงวดถัดมา4 4 8 4 8 1มาครบ3 8 1แต้ม2แต้ม2แต้มตรงนี้แต้มตรงนี้แต้ม2ถูกต้อง แต้ม2 5 9 8 5 9 8 9 8มาครบ3แต้ม4แต้ม4แต้มตรงนี้บวกกันเลข5กับเลข9บวกกันในแต้ม4ถูก มาดูงวด ที่ผ่านมา เลข1กับเลข6เลข1เลข6มาครบ3ตัวบน แต้ม 2 1บวก1ได้2หลักร้อยแต้ม110แต้ม110เข้า มาดูงวดนี้เพื่อนเนี่ย จะมาครบ2ตัวบนไหมเพื่อนเนี่ย แต่เพื่อนว่าครบก็เอานั้นเพื่อนนะ แต่เพื่อนว่าครบก็เอา ทางสุพรรณเขาก็จับมาเสร็จแล้วที่มันมาชนกับตรงนี้แก มาปรึกษาเสร็จแล้วมันมาเข้าตรงนี้ผมก็เลยเลขมันมาเข้าผมก็เลยทำมาให้เพื่อนดู ถ้าเกิดว่า ดินสอดินสอ เพื่อนทางอันนี้นะเพื่อนนะแกจับมาให้ดูมันตรงกับเลขตัวนี้นะเพื่อนนะ เพื่อนลองดูเลขตัวนี้นะเพื่อนนะ คนที่ว่านั่นเขาไม่ดูเราหรอกคลิปนี้ผมจะเขียนให้เพื่อนดู มันเข้าแต้มนั้นเพื่อนนะ อันนี้มาครบ2ตัวบน มันมาครบ2ตัวบนเสร็จแล้วมันมาได้แต้ม110ด้วยนั้นเพื่อนนะ มันมาเข้า2ตัวบนเข้าแต้ม110ด้วย จะจับอย่างนี้นะเพื่อนนะมันเข้ากับแต้ม110ที่ผมถ่ายออกไปงวดที่ผ่านมามันเข้าแต้มกันโทรคุยกันปรึกษากัน งวดนี้ คลิปนี้ คนกลุ่มนายทุนก็คงไม่มาดูเราหรอกเพื่อนเพราะว่าช่องเรามันช่องหน่อยเดียวงวดนี้ ผมก็เลยจะเขียนให้เพื่อนดูเลยตัวเดียวตรงๆนั้นเพื่อนนะตัวเดียวตรงๆ ผมจะเขียนตัวเดียวตรงๆลองดูนั้นเพื่อนนะ มันเข้าแต้มเข้าตัวเดียวกันเลยเผื่อมันเข้านั้นเพื่อนนะ จะเอาหลักร้อยเลข9เขียนตรงนี้นอนเพื่อนนะ เขียนตรงนี้ เลข9หลักร้อย นี่คือมาครบ2ตัวบนบางทีก็ครบ3จะเอาหลัก10เลข6เลข6จะเอาหลักหน่วยเลข1เลขมันจะสลับจะว่ากับงวดก่อนกับงวดนี้ นี่คือ3ตัวตรง ที่แกจับมา เพื่อนชอบไหม มันเข้านั่นเพื่อนนะเข้าแต้มนะ แต้ม110ได้แต้ม5ใช่นั้นเพื่อนนะแต้ม110ได้แต้ม5แต้ม2ตัวบนผมก็ดูแล้วมันก็เข้าเป็นบางสูตรมันไม่ได้เข้าหมดทุกสูตรนั่นเพื่อนนะ อันนี้เข้าหมดทุกสูตร แล้ว เด่น10หน่วยของเราคลิปสูตรเด่นของเรานั้นเพื่อนนะที่ผมลอกมานี่ ตัวเด่นของเราเด่น10หน่วยเพื่อนเลื่อนกลับไปดูก็ได้นี่ตัวเด่นของเรามี3ตัว มันก็จะมาตัวนี้ ถ้าสูตรมันเข้านั้นเพื่อนนะนี่เด่น10หน่วยมันจะเข้า10พอดี ตัวนี้ ก็เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้มันก็ถูกต้องพอดีกับตัวนี้กับตัวนี้ก็ชนกันตัวนี้กับ ตัวนี้กับตัวนี้ก็ชนกันมันเป็น เด่น10หน่วย มันก็เป็นไปได้นั้นเพื่อนนะเดี๋ยวนี้ก็เมื่อสูตรนี้เขาเคยมาหลักร้อยหลักร้อยก็น่าจะเป็นตัวนี้ มันเข้าแต้มนั้นเพื่อนนะมันเข้าแต้ม แล้วมันจะ เข้ากับกองสลากไหมให้ผมไม่รู้ที่ว่าที่ผม เขียนไว้นี่แต้ม110งวดที่ผ่านมาที่มันเข้านั้นเพื่อนนะ เพื่อนดู งวดที่ผ่านมาเอา นั่นละนี่ แต้ม110งวดที่ผ่านมาที่มันเข้าเดี๋ยวเอาลงไปหน่อยนึง งวดที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะ ผมลอกจากที่ว่าเราเขียนในนั้นแล้ว เขียนในเอาดินสอเขียนผมเอาปากกาเขียนลายมือก็สวยเหมือนเดิมแล้วเพื่อนนี่คือมันเข้า แต้ม110นี่คือมันเข้าแต้ม110นะเพื่อนๆเนี่ยที่มันเข้านี่ที่ผมถ่ายให้เพื่อนดู ว่ามันเข้าตัวนี้เข้าแต้ม110แล้วที่นี่มางวดนี้ เพื่อนดู ผมเขียนไว้ผมว่าจะไม่ถ่ายให้ดูมันก็นี่ มันมาชนตรงนี้พอดีเลยเพื่อน นี่ตรงนี้พอดีเลย นี่คือหลักร้อยนี่หลักสิบมันชนกับที่ว่า นี่ เพื่อนกับที่ว่าเพื่อนจับมานี่ หลักร้อยหลักสิบแต้ม110แต้ม110ของเรานี่คือหลักร้อยอันนี้คือแต้ม110เขียนตามนี่เสร็จแล้วมันได้อย่างนี้นะเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาเข้าตรงนี้ตรงๆเข้าตรงนี้ตรงๆเพื่อนเนี่ย งวดที่ผ่านมาเข้าตรงนี้ตรงๆผมได้หลักหน่วยตัวเดียวแต่ผมงวดที่ผ่านมาผมไปเน้นตัวนี้เน้น93 39ผมเอาเลข6ใส่นี่ แล้วตัวรองของเราก็เป็น61 61เป็นเลข2ตัวมันจะไม่เข้า3ตัว เอามางวดนี้นะเพื่อนนะเพื่อนก็อยากได้ก็เอาไป อยากได้ก็เอาไปนั่นเพื่อนนี่คือแต้ม110นั่นเพื่อนนะ แต้ม110ที่มันเข้าตรงนี้ มันเข้าที่ว่าเพื่อนทางเมือง สุพรรณจับมามันจะเข้าไหมงวดนี้ มันจะเข้าเพื่อนก็เอาไป อันนี้คือแต้ม110นั้นเพื่อนนะที่นี่พอมาจับกันแล้ว มันเข้านั้นเพื่อนนะมันเข้า เลขมันเข้าแต่ มันอยู่ที่ว่ากองสลากจะออกมาตรงเลขเราไหม ถ้าเป็นชุดเดียวมันเป็นตัวนี้แล้วที่นี่มันจะมาไหม มันเข้านั้นเพื่อนนะ แต้ม110นี่ก็เท่ากับ2สูตรสูตรเมื่อกี้นี่กับสูตรนี้ชนกัน คนละสูตรกับไอ้ที่ผมถ่ายให้เพื่อนดูนั่นนะอันนั้นสูตรนี้นั่นสูตรหนึ่ง อันนี้สูตรหนึ่งสูตรนี้มาครบ2ตัวบน แต่ถ้าเป็นมันตามตำแหน่งนี้ถ้าเกิดว่าเขาบวก5ไปก็จะผิดทันทีเลยนะเพื่อนนะถ้าสูตรนี้เขาบวก5นะเพื่อนนะต้องจำคำนี้ให้ดีถ้าสูตรนี้เขาบวก5ตัวนี้เป็น1ตัวนี้เป็น2ตัวนี้เป็น3ตัวนี้เป็น4ตัวนี้เป็น6ตัวนี้เป็น7ตัวนี้เป็น8ตัวนี้เป็น0สูตรเขาเดินมาถ้าตัวนี้เดินผิดตรงนี้ ไม่เข้า ไม่แน่สูตรนี้อาจจะเดินผิด หรือสูตรนี้อาจจะเข้านะเพื่อนนะ ผมไม่ได้ฟันธงว่าเลขกลุ่มนี้ที่จะเดินมาดีๆเมื่อสูตรมันมาชนกันตรงนี้มันก็ชนกันตรงที่ว่า เด่น10หน่วยนั้นเพื่อนนะเลข6นะ เลข6จะมาไหมถ้าเลข6มามันก็เลข6ก็น่าจะขยับมาหลัก10หลัก10มาหลักหน่วย อาจจะเป็นไปได้นะเพื่อน ถ้ากับว่าชุดเดียว คลิปนี้ได้ชุดเดียวเพื่อนอยากได้ตัวหลายๆชุดก็ไปจับเพิ่มเติมแต่สำหรับว่าเพื่อนเขาแนะนำมามันตัวนี้ก็น่าจะเด่นนะอาจารย์ว่างั้นว่า ลองดูนะเพื่อนนะผมจะให้ดู จับมาตรงกันเลยนะเพื่อนนะ ตรงเลยนะเพื่อนนะตรงเลย ตรงเลย ตรงเลยเพื่อนนี่ ตรงเลย3ตัวตรง ดูนะเพื่อนคนนี้คู่โต๊ดเข้ากับคู่โต๊ดเดียวตัวผมขีดนะนั่นเพื่อนนะโต๊ด110โต๊ด110เข้าตัวโต๊ด110ผมก็อยากจะ นี่นะเพื่อนนะคนไหนชอบก็ ลองดูนะเพื่อนนะถ้าคนไหนมีกำลัง จะช่วยทำบุญไม่ใช่ทำบุญที่วัดนั่นเพื่อนนะทำบุญช่วยสมุดปากกาดินสอบอกตามตรง ผมไม่ใช่เป็นคนโกหกนั่นเพื่อนนะ หมายเลขบัญชีไทยพาณิชย์อ้อมใหญ่ อ้อมใหญ่ปฐมนคร อ้อมใหญ่ ปฐมนครนั่นเพื่อนนะ อ้อมใหญ่ไม่ใช่ ของในห้างเขาอันนี้ของอยู่ข้างนอก อยู่สาขาเดิมสาขาอ้อมใหญ่ ไม่ใช่บิ๊กซีอ้อมใหญ่ อันนี้คือ ไทยพาณิชย์อ้อมใหญ่สาขาแรก คนไหนมีใจนั้นเพื่อนนะถ้ามีใจไม่เป็นไรถ้ามีใจถ้าคนไหนไม่มีใจก็ ค่อยๆดูไป ถ้ามั่นใจนั้นเพื่อนนะถ้ามั่นใจก็เอา คลิปนี้มันยาวร้อนเพื่อนอธิบายกันยาวไป มันเข้าแต้ม2ตัวบนเข้าแต้ม3ตัวบนเข้าแต้มนี่โดยนานเพื่อนนะ เด่นมากตัวนี้ เด่นมาก เข้าไม่เข้าเราไม่รู้คือนี้เราทำตามสูตร ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสวัสดีครับ